First Guitar Toy Review วันนี้มาขายของนะครับ ก็วันนี้จะมาขายไคสะเวอร์ชัน bootleg นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางไลน์ส่วนตัวนะครับ Charmy Doll นะครับ จะมีแอดมินเฟิร์นคอยให้ข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ภาพสินค้าถ้าอยากเห็นของจริงนะครับ ก็สะกดว่า CHARMMYDOLLS นะครับ Charmy Doll เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้อีกนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของนะครับ ก็ส่วนเรื่องราคาอะไรพวกเนี้ยผมก็ขออย่าให้ถามหลังไมค์เอาดีกว่านะครับ เพราะว่าผมต้องไปรวมค่าส่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากดูคลิปเต็มพวกกล่องสินค้าตัวเนี้ยผมก็มีคลิปเต็มที่ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะ คือกล่องสวยมากคมกริบแล้วก็ของครบทุกอย่างนะครับ ซองอะไรผมเก็บไว้ให้หมดนะครับ อันนี้จะมารีวิวระบบนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่เคยตกไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยตกไม่เคยชนเก็บเข้าตู้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็เลยนึกว่าอยากจะลองขายดูนะครับ ถ้าใครสนใจนะ ก็อุดหนุนผมได้นะ เป็นเสือสร้างมิตรภาพนะ <laughs> นะครับ ก็มีคนถามด้วยว่าอยากจะซื้อเหมือนกัน ผมก็เลยเดี๋ยวอยากจะปล่อยให้เหมือนกันนะครับ คือของจีนเนี่ยข้อเสียคือเราต้องระวังเรื่อง QC นะครับ แต่อันนี้เหมือนกับผมเป็นหนูลองยาให้เลยนะครับ คือผมแกะออกมาแล้วของผมมันสมบูรณ์นะครับ มันไม่ได้มีปัญหา แล้วถ้าเกิดเราซื้อไปแบบไม่มีประกันไม่มีอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่คืนของไม่อะไรเรานะครับ แต่อันนี้ผมก็ได้มาในสภาพปกตินะ นี่อันนี้ฐานเดี๋ยวค่อยๆดูทีละอย่างนะครับ อันนี้หมุนได้ปกติ สายเข็มขัดนี่ยังตรงหมดเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานผมแค่เอามาร้อยเก็บไว้อย่างนี้ แต่แค่ไม่ได้เอาเข้ากล่อง ก็เก็บไว้ในลิ้นชักนะครับ ก็มันก็ยังตรงใหม่มาแล้วมันของมือหนึ่งนั่นแหละเอาของมือหนึ่งเป็นของมือหนึ่งที่ผมแอบแกะรีวิว เอาง่ายเหมือนของแอบแกะของลูกค้ารีวิวนะครับ มีแค่นั้นเอง อันนี้ก็ติดได้ปกตินะครับ คือของมือหนึ่งมือไม่เคยสกปรกไปจับนะครับ ล้างมือทุกครั้งแล้วก็เข้าตู้อย่างเดียว ก็ติดต่อกันได้นะ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูด้วยนะ ใส่ฐานก็คือใส่ตรงนี้นะครับ ดึงถาดสไลด์ได้ปกติ ของจีนอะผมเคยพลาดหลายครั้งแล้วไปสั่งไปทั่วไปทีบแล้วก็ไปเจอของที่มีปัญหาทั้งมายับตั้งแต่กล่องเลยอะแล้วก็ไม่มีใครรับผิดชอบผมด้วย ผมชัดเปิด BGM ตรงนี้ เฮนชินตรงนี้ เปิดยังวะคงไม่ทัน ทันไหมหนีบอันนี้ชอบหนีบนิ้ว เอามือล็อกไว้นานเกิน เฮนชินครับ สีขึ้นปกติเลยนะ Exit Charge มันต้องมือขวา ใครสัตว์ถนัดมือขวา เห็นไหม ถ้ากดค้างก็จะเป็นแบบนี้เป็นลูกเล่นแบบ นี้ แต่ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าบางทีโทรศัพท์มันเคลื่อนขึ้นแบบนี้มันก็ exit charge ไม่ได้นะเราต้องแบบอยู่ในแรงโน้มถ่วงอะแบบว่าปล่อยให้โทรศัพท์มันตกลงมาตามแรงโน้มถ่วง ถ้ากดครั้งเดียวก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ไม่มี ใครสถนัดขวา ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น action ของเขา ข้อดีของโทรศัพท์ไคสะกว่าไฟก็คือเสียงมันไม่แตก
邪魔なんだよ。
เสียงมันเดอยู่
俺の思い通り、それを使え。
โซสเกอันนี้คือส่งExcel ให้ทาคุมิตอนที่หนีไปกับพ่อค้าพิซซ่าอะไรสักอย่างเนี่ย นี่เป็นเสียง action ใส่อารมณ์มากใส่อารมณ์มาก มันจะอะไรขนาดนั้น
君、かっこ悪いね。それを使え。貴様だけは。
เคทาโร่ อยู่ปุ่มนี้
ああ、そうか。
แปลงร่างได้แล้วอะไรประมาณนั้น
俺を、
โอเดว่า
マリオ、
มาริกู
みんなの命を。
เปลี่ยนเพลง มันก็จะมีเพลงวางไปตาม CSM ของแท้นะครับเพลงเขา นี่ค่อยออกมานะครับ คืนล่างกดปุ่มนี้ เป็นอย่างนี้ คือล่างอีกวิธีหนึ่งคือระหว่างที่อยู่ในเข็มขัด เดี๋ยวขอโกงเอา กดตรงนี้ ไม่ error เนาะนึกว่าจะ error
男にはやらなきゃならない時があるんだ。
เป็นเคทาโร่คือ501แล้วก็โทรออก เสียงเฮนชินร้องเฮนชินก็จะเป็นเคทาโร่นะครับ เนี่ยดูข้อต่อแข็งแรงกว่าไฟของไฟไหลยวบลงมาเลย
変身。
แต่ก็ ถือว่าปกตินะถ้าของใครแข็งอ่ะคนนั้นน่ะไม่ปกตินะครับของพวกเราคือจะต้องเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เฉพาะไอ้ของไฟอ่ะนะทีนี้ถ้า action เสียง action จะเป็นของ เคทาโร่ไหมลองดู ไม่เป็นนะครับมันก็จะไปอยู่ในตรงนี้แทน ก็คือตอนที่แปลงร่างได้แล้ว
ああ、そうか。
เพราะว่าย่าต้องใช้ตอนนี้
変身したら死ぬんだっけ。
ต้องใช้ตอนแบบ exit charge แน่
平気ですけど。
ต้องแบบนี้ แต่ถ้าเราพูดแล้วมันจะตัดเสียง exit charge ออกนะ เดี๋ยวลองดู ต้องให้ exit charge ไปถึงไอ้ที่ pointer ก่อนแล้วเราค่อยยาน <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะมันจะกระโดดขึ้นใช่ไหมล่ะ ทีนี้ผมจะบอกวิธีเล่นแบบแปลกๆ ก็คือถ้าเรากด exit charge แล้วเรากดปุ่มพูดอ่ะ ไอตัวไฟอ่ะมันจะค้างเฉยเลยคอยดูนะ มันจะอยู่ได้นานขึ้นนะ ใช่ไหมกดถูกไหม
君の力はこの程度
เห็นไหม
ということでいいのかな。君の力はこの
จริงมันควรจะดับไปแล้ว ใช่ไหมมันอยู่นานขึ้นพอผมกด <laughs> เนี่ยก็เป็นเทคนิคแปลกๆนะครับที่เอาไปเล่นได้ เสียงไม่แตกเลยเสียงบทพูดนะครับไม่แตกเลย ขอออกมาก่อนนะมันก็จะประมาณนี้แหละก็เหมือนที่รีวิวนะครับส่วนกล่องถ้าใครอยากเห็นของแท้ผมขอพูด เพิ่มเติมหน่อยนะคือ CSM OOO อ่ะถ้าใครสนใจอ่ะติดต่อมาได้อยู่นะครับผ่านในช่องทางที่ผมพูดเลยนะครับก็เป็น CSM OOO ชุดใหญ่นะครับคือมีทุกร่างเลยมีร่างใน The Movie ให้ด้วยนะแต่มันเป็น bootleg นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอาวุธอ่ะพวกโล่ทาจาดอแหละแต่ว่าโล่ทาจาดอไม่ได้อยู่ในมือผมแต่ว่าที่อยู่ในมือตอนนี้คือดาบนะครับก็ผมก็จะขายไปเป็นเซตเลยนะพร้อมดาบระบบติดปกตินะครับถ้าใครสนใจจ่ายแล้วโอนแล้วผมก็ถ้าไม่สบายใจอย่างเงี้ยผมก็จะอัดคลิปให้ก่อนส่งนะครับถ้ามันมีปัญหาแล้วก็เดี๋ยวผมคืนเงินให้นะครับ อันนี้คือประกันตรงนี้นะแต่เพราะมันอยู่ในกล่องอ่ะผมไม่อยากแกะแบบแกะเล่นอ่ะเพราะผมซีลแรปความร้อนไว้ให้แล้วอ่ะคือแบบกันฝุ่นกันอะไรไว้แล้วอ่ะถ้าแกะออกมาคือรื้อใหม่หมดเลยก็เลยได้เอามาแค่ตรงของที่ผมเอาเก็บไว้ในตู้ผมนะ มาดูไฟกัน เฮ้ย ไคสะ error ไฟนี่ยังไม่ขายนะขอเล่นไปก่อนสักพักหนึ่งนะ ชอบเพลงสุดท้ายมัน พอดีผมเป็นสายเล่นกีตาร์แล้วผมชอบเพลงสุดท้ายมากก็เลยอยากเก็บไว้เล่น เนี่ยเพลงเนี่ย อันนี้เป็นทาคุมิใช่ไหมไฟใช่ไหมทีนี้เรา ยิงปืนคอยดูนะตลกมาก สะบัดแล้วนี่เห็นไหมน่าเกลียดมาก เฮ้ยทักคุ้งเอาเฟนอกอยู่ทางซ้าย ปัด <laughs> ยิงเงี้ยน่าเกลียดมากมันไม่ทำให้มันดีกว่านี้โถ นี่กับเป็นกล้องอันนี้ เฮ้ยชาร์จแล้วปัดกลับไปขึ้นเท่มากเท่เท่กว่าในหนังสร้างสรรค์มาก <laughs> ก็ประมาณนี้นะ น่าเกลียดมากอันนี้ นะครับก็ปัดกลับคืนมาได้ไม่ต้องกลัวพังถ้าเป็นของแท้เราจะไม่ค่อยอยากสะบัดกลับคืนแต่นี่มันเป็นของ bootleg เล่นกันให้สนุกเลยนะครับ ครับ ไคสะไฟใช้อะไรนะชิปก็ดึงได้ปกตินะไคสะ มันก็จะดึงยากนิดนึงเพราะ bootleg เขาจะทำแน่นเขาจะเน้นอุปกรณ์เขาจะทำแน่น ไม่ออกเมื่อวานนี้ยังออกอยู่เลย ออกแล้ว ก็เบาๆมือกันหน่อยนะ ก็เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะเป็น die-cast ทั้งหมดเลยผมก็จะ จับขอบๆเอานะเพื่อกันรอย พยายามสุดแล้วแต่ตอนดึงมันดึงยากเมื่อกี้ก็เลยจะโดนหน่อย เป็น die-cast ทั้งหมดเป็นเหล็ก แข็งแรง เท่สมจริงนะครับ ส่วน CSM OOO อ่ะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะผมน่าจะพูดตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มมันอ่ะผมเก็บใส่กล่องไว้แล้วอ่ะถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูในช่องเอานะ คือผมทำคลิปเต็มไปแล้วมันจะชื่อว่า CSM Bootleg ในนั้นก็ขายเหมือนกันแต่ยังไม่มีคนสั่งมานะครับก็ฝากอุดหนุนผมหน่อยนะก็ถือว่าสร้างมิตรภาพกันนะครับแล้วผมก็ขายของคุณภาพให้ด้วยถ้าเกิดมีปัญหามีตำหนิอะไรผมก็จะบอกตรงๆนะครับ ก็จะข้อดีของผมก็คือผมจะไม่ได้กักไอ้ อะไรนะปัญหาสินค้านะครับแล้วก็ยินดีถ่ายให้ด้วยถ้าเกิดสงสัยตรงไหนนะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดใครรับได้ว่ามันมีปัญหาตรงนี้แต่รับได้ก็นะก็ยินดีด้วยนะครับก็คือผมก็จะดีใจมากเพราะว่าของเล่นพวกเนี้ยปัญหามันก็จะซอกแซกซ่อนเงื่อนอะไรไปเรื่อยๆนะครับบางทีพ่อค้าเขาก็ซ่อนแอบเราไว้ก็มีนะครับแต่ของผมก็ มีความจริงใจให้นะครับก็อาจจะราคาอาจจะแปลกๆนะครับก็ฝากกันสนับสนุนให้ผมหน่อยนะครับอันนี้มาขายของแค่นี้แหละอันนี้ไม่รู้พูดเก่งไหมนะเพิ่งเป็นพ่อค้าเขานะครับ <laughs> แล้วก็ของพวกเนี้ย ผมไปรับของพวกจิปาถะมาเยอะนะครับถ้าใครอยากได้พวกแบบอาวุธไดอะไรพวกนี้ผมก็มีให้อยู่นะถ้าใครสนใจ เนี่ย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเข็มขัดชุดใหญ่เงี้ยมันจะต้นทุนสูงก็เลยแบบจะยังไม่ได้มีกำลังที่จะรับมาขนาดนั้นนะครับก็เลยแบบจะเริ่มแบบทำแบบนี้กันก่อนนะครับก็ถ้าใครอยากเปิดก็เปิดเลยนะครับเปิดเลยเป็นลูกค้าผมแล้วก็มีกล่องมีอะไรให้ด้วยนะแล้วก็จะหากล่องไปรษณีย์ส่งให้ด้วย ก็เดี๋ยวค่าส่งก็ขออะไรนะขอไปคำนวณดูก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้อะไรนะมันจะมีแบบเป็น ลูกค้าไปรษณีย์อะไรด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้ส่วนลดของขนส่งอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้เป็นลูกค้าเขาไงก็เลยอาจจะแบบ ช่วยเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับก็คือบอกเกริ่นไว้ก่อนบอกเกริ่นไว้ก่อนให้เข้าใจว่าแล้วทำไมร้านนี้ส่งถูกทำไมร้านนี้ส่งแพงนะครับก็เนี่ยปัญหาตรงนี้เองนะครับ ส่วนในแอปสีส้มมันก็มีเหมือนกันถ้าจะให้ผมแอดสินค้าให้แต่ผมกลัวราคามันชาร์จขึ้นไปนะครับก็ ในนั้นมันก็ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไว้ใจตรงนี้ก็ จะได้ผมจะได้แบบไม่ต้องไปชาร์จภาษีอะไรของเขาเพิ่มนะครับมันจะได้ไม่ต้องราคาสูงขึ้นนะครับ